สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องเหลาดินสอวันรุ่น YF9116 ตัวเครื่องผลิตมาจากโลหะเคลือบสีอย่างดี แข็งแรงทนทาน มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกสบาย มีปากจับดินสอเหล็กทำให้ดินสอไม่เลื่อนหลุดขณะที่เหลา ใบมีดเหล็กหล่อมีความทนทานสูง นอกจากนี้ยังสามารถยึดติดกับขอบโต๊ะได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด 3 สีได้แก่ แดง น้ำเงิน และเขียวค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานเครื่องเหลากันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆค่ะ เครื่องเหลาดินสอเป็นอุปกรณ์สุดแสนคลาสสิก ที่ไม่ว่าจะออฟฟิศไหนก็ต้องมีติดไว้ใช้งานกันแล้วนะคะ ใครคนไหนที่สนใจก็กดทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ